พาพี่น้อง FC มาตามแม่ไพเด้อพี่น้อง แนวทางของแม่ไพงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นฝันค่ะฝันแน่ฝันว่าผู้ชายผู้เก่านะคะ มาเขียนให้นะคะ11กับ529นะคะ กับ59นะคะ เขียนให้คักให้แน่เราแม่ไพฝันว่าได้จับกบนะคะ จับกบนนทิยาตี90 97 95นะคะบ่เข้ามาเข้าเลขที่เพิ่นเขียนให้นี่529เลขออก52นะคะ ออกคู่หน้านะคะ ออก52ตรงๆนะคะ กับมี FC เพิ่นโชคดีเพิ่นตัดซื้อนะคะ เพิ่นตัดซื้อเพิ่นถูกนะคะ
<coughs> แล้ว
คุณสุพัฒน์ฝากมาให้แม่ไพ500 บาทนะคะ
จ้าจ้า
ถึงมือแล้วเด้อค่ะอวยพรให้ FC นะ
จ้าไปรับจ้างมาแต่มา
อวยพรให้ FC นะแม่
สาธุนะ FC งวดหน้าเอาอีกเด้อเพิ่นว่าสิให้อยู่
งวดนี้งวดนี้
แต่ว่า งวดสิฮอดนี่ล่ะงวดนี้ล่ะงวดสิฮอดสาธุเด้อ
จ้า
FC
ไปไสมา
ให้ได้นำกันไปรับจ้างจังมา
รับจ้างเฮ็ดหยังแม่
ไปเสียหญ้าตากแดดหมู่บ้านไปหมู่บ้านนี่ฮ้อนตีนบ่ใส่เกิบแดดแดดแดด
เสียหญ้ามัน
เสียหญ้ามันรับจ้างเพิ่น
เพิ่นให้วันเท่าใดแม่
ให้วันละ300มามื้อวานเพิ่นเอาให้ลูกไปอั่นไปตลาด
คนงานหลายอยู่บ่แม่
เพิ่นงานอันเพิ่นคัดเอา พ่อใหญ่กับมี่ยายแหล่เพิ่นเอาตั้งแต่พี่น้อง
อืม จ้า จ้าจ้าเดี๋ยวนี้งานก็
กระดันกับลูกชายนี่ล่ะ
บ่ค่อยมีเนาะ
แม่นบ่ค่อยมีไปกับลูกชายเพิ่นอยากให้ได้เงินพ่อใหญ่กับมี่มันลูกมันหลานพ่อใหญ่หมาน
อืม
เพิ่นอยากให้ได้
เพิ่นเลยไปสองมื้อแล้วไปบัดนี้
แล้วบ่ได้ไปอีกดอกว่าเนี่ย
ไปสองมื้อ
ไปซอยเพิ่นสองมื้อแล้วไปซอยแน่ว่าซั่น
จ้า
พ่อใหญ่นี่เพิ่นบ่มีผู้อยู่ มาฮอดฮอดแต่กินข้าวเดี๋ยวนี้
อืม ฝันไปงวดนี้ฝันไป
งวดนี้ก็ยังว่าฝันเอาเพิ่นมาด่าน่ะเพิ่นทันได้ให้เลขอยู่
เพิ่นมาด่า
มาด่าวาน
ผู้เพิ่นที่เพิ่นเขียนเลขให้นี่บ่
บ่เอาเลขนั่นล่ะ แม่น
เพิ่นด่าว่า
บอกว่าอันเอาให้ได้เอาให้ได้มันอยู่นี่เอาให้ได้อยู่นี่ล่ะเอาให้ได้บอกจังซี่มาด่าเฮากากๆจนว่าให้เพิ่นแหมให้จนว่าสะอื้น
ด่าว่าแม่บ่เอา
ว่าบ่เอา
แม่บ่ได้ซื้อเลยบ่ค่ะ
ก็เลยว่าโอ๊ยดูเท่าบ่ถึงการก็ขอโทษ ฮอดนบพุ่นแหม ขอโทษหลายๆถือมีดประตูหน้าให้ค่ะไปย่านอีหลีเด้ อุตสาห์ว่าซั่นว่าอุตสาห์เอามาให้ขี่รถมาให้อย่างดีว่าซั่น
อืม
อุตส่าห์เอามาให้ว่าซั่นเว้าจังซี่ล่ะ
โอ้ที่เพิ่นขี่รถมาให้แม่บ่รู้จักทะเบียนรถนั่นแม่นบ่
แม่น
อืมเขียนเลขค่ะ
ว่าสิเบิ่งทะเบียนรถก็เลยมันก็ยังว่าทันได้เบิ่งเพิ่นศูนย์แฮง เว้านั่นด่าคักๆแล้วก็ไปแหม
แม่นอันงวดว่างหันบ่แม่ว่าเพิ่นเอาเลขมาให้แล้วแม่ว่าสิเบิ่งทะเบียนรถแล้วเลยปวดเหี่ยวเลยบ่รู้ว่าทะเบียนรถอันใด
แม่น แม่นก็เลขตัวนี้ล่ะ
แล้วงวดนี้ก็ขี่รถมาคือเก่า
งวดนี้ขี่รถมาแต่บ่ได้เบิ่งทะเบียนเพิ่นศูนย์แฮง
เพิ่นศูนย์ว่าแม่บ่ซื้อ
ว่าแม่บ่ซื้อว่าก็ขอโทษแล้ว อันสิเอาหรือบ่เอาคันบ่เอาสิบ่ให้ว่าจังซี่ล่ะเว้าคำเดียว
อืม อ
คันบ่เอาสิบ่ให้คันบ่อยากได้ว่าจังซี่ล่ะ
ืม
เว้าโปกๆหน้าให้ๆซะ
อืม คันบ่เอาสิบ่ให้อีกเพิ่นเครียดว่าแม่บ่ซื้อ
แม่นเอาให้เท่าใดก็บ่ซื้อ
อืม
ว่าซั่นว่า ไปจั่งซี้ล่ะ
อืม
มาฮับมาหายไปจักไปแต่ยามใด นี่แต่ว่าไห้สะอื้นทบทบเพิ่นไหม
อืมเพิ่นเครียดว่าบ่ซื้อ
ไห้แล้วแม่เพิ่นมาด่าไหม แต่ว่าไปรับจ้างมื้อนี้ก็หาข้าวให้กินอยู่ดอกเอิ้นอยู่
เพิ่น จ้า
เพิ่นว่าเพิ่นนำเพิ่นแนมตลอดพะนะ
โอ้แม่ไปไสเพิ่นก็แนม
แนมว่าซั่นว่าเพิ่นสิรู้ตนว่าจั่งใดนี่ล่ะ
เพิ่นเหลือโตนเนาะเพิ่นมาให้โชคให้ลาภว่าลำบากเนาะ
มันลำบาก แม่น
ให้ก็บ่มีนาก็บ่มีรับจ้างกิน
หน้าก็บ่มี แต่ทีนี้ก็ยังแหน่กันอยู่นะเพิ่นบ่คักเพิ่นน้อยโพด
จ้า เอาไม่พูด อันแล้วแม่ตีว่าจั่งใดเพิ่นมาศูนย์ให้เนี่ยอะ
อัน บ่ทันได้ตีเพราะว่าบ่รู้จัก เพิ่นศูนย์ให้นั่น คันศูนย์น่ะมันสิบ่มีศูนย์ติ
สิบ่แม่น09บ่แม่เพิ่นเป็นผู้เฒ่าเฒ่าส่ำใด
ก็พอปานกลาง พอปานกลางนี่ล่ะผู้ชาย
พอปานกลางอายุรุ่นใดแม่
อายุสิประมาณสิเข้า60จักหน่อยนี่ล่ะ
ถ้าเป็น ก็สิบ่06 09บ่แม่
นั่นว่าสิประมาณนี้ล่ะ
เนาะ
ปานกลาง60เข้านี่ล่ะ
ศูนย์แล้วเพิ่นเอาหยังได้ยินว่าเพิ่นย่อหยังก่อใส่
เพิ่นถือมีดมา
อา
ถือมีดโต้ร่วงไงจักมาแต่ไสสิมาแต่นาก็บ่รู้จัก
จ้า
จักไปงานอิหยังจักมาดอกใส่เสื้อดำๆคือเก่า เหมือนเก่าอยู่สิมาแต่นาหรือมาจั่งใดล่ะ
อืม
มาแล้วมาด่าโปกๆแหม แต่ว่าติงก็บ่ได้ นอนติงบ่ได้แหม สิเอาหรือบ่เอาพะนะ
อืม
บ่ให้เด้คันบ่เอานั่นซั่นว่า
เอามาให้แล้วก็บ่ซื้อเพิ่นสิเว้าประมาณนี้เนาะ
แม่น ก็เลยว่ารู้เท่าบ่ถึงการ ก็เบิ่งรถทอซั่นดอก
แม่ว่าจั่งใดแม่สิเอาบ่งวดนี้
ฮะ
บอกเพิ่นบ่ว่าสิเอาอยู่งวดนี้
ว่าสิเอาอยู่มันรู้เท่าบ่ถึงการจวนนบเพิ่นแม่ขอโทษขอโทษ เจ้าขอโทษทั้งไห้ทั้งขอโทษแหม
อืม อืม
เพิ่นเลยขึ้นรถไปซ้ำ
ขึ้นรถมาด่าคักๆแล้วก็ขึ้นรถไปเลยทะเบียนรถก็บ่เห็น
แม่น บ่เห็นเพิ่นสูนแฮง
ถือฮอดมีดกระโต้มา
ถือมีดโต้ถือมาซื่อๆได้มาแต่นานะมาจั่งไสดอก
อื ม
มาคู่ซื่อๆนี่ล่ะ
มาขู่ว่าสิเอารึบ่เอาเอาให้แล้วคือบ่ซื้อแม่นบ่
สิเอาหรือบ่เอา
ผีนาล่ะเนาะ
ว่าซั่นว่า
สิแม่นผีนาแน่
แม่นจั่งใดบ่ มันสอบฝันวันศีล
เออชอบฝันวันศีลเนาะ
มื้อนั้นก็วันศีลนะวันที่26ซั่นเด้สอนให้ลูกฟังอยู่นั่น
อืม
วันที่26
แม่นวันศีลชอบฝันวันศีล
วันศีลใหญ่ซ้ำแม่มื้อนั้น
แม่น
สอบมาตัวพ่อก็มาวันศีลคือกัน
อืม
มันเป็นจั่งใดบ่
ตีว่าจั่งใดบัดนี้เอ้า ก็สิบ่06 09 ติ
ก็สิไปจั่งซั้นตั่ว
เนาะ พี่น้อง FC ตีได้หลายกว่านี้ก็คอมเมนต์เด้อค่ะ นนทิยาตี06กับ 09อันนี้บ่ได้ทันฝันเป็นโตอันแค่
อันนี้คือ ลองเบิ่งก่อน ท่านฝันเป็นตัวเราก็ลองเบิ่งก่อน
อันนี้ตีเบิ่งซื่อๆแต่ว่ารอเพิ่นฝันเป็นโตมันสิตรงกันบ่นะคะ
นั่นล่ะ วันศีลก็จะวันที่15นั่นบัดนี้ วันที่15จำได้วันศีลน่ะ นี่ล่ะมันจ่อเวลานี่ มันก็สิท่วมจังหวะคือเก่า มื้อนั้นก็วันศีลก็จั่งได้สอนให้ฟัง
จ้าสรุปว่าเพิ่นฝันส่ำนี้นะคะ ผู้ชายผู้เก่ามาอีกแล้วนะคะบ่รู้ว่าเป็นผีนาหรือเปล่าเพิ่นว่าเอามาให้แล้วแม่ไพบ่ซื้อนะคะ เพิ่นศูนย์นะคะ ให้529นะคะ แม่ไพบ่ซื้อเลยนะคะ เลขออก52นะคะ งวดนี้เพิ่นก็ศูนย์ให้นะคะ ถือมีดปะโต้มานะคะนนทิยาก็เลยตี0609นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับแม่ไพนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์
จ้ะ ดอกจ้างจังมา
add ไลน์ตามเบอร์นะคะได้สิเขียนให้นะคะ
โอ้ลำบากหลาย แดดก็แดด บอกกับลูกชายว่า ให้แม่เศร้าเมียโดนๆนั่นล่ะอย่าเฝ้าพาแม่ลูกหลาย
098 197 1934
ซั่น ลูกชายก็เกรงใจเจ้าภาพเพิ่น
นน ทิยา อันนี้เบอร์ไลน์เด้อค่ะ
แม่เมียแม่ฮ้อนให้แม่นั่งโดนๆนั่น
มันบ่แม่นงานเหมามันเป็นงานไอ้
งานรายวัน
รายวัน
ให้แม่ได้เศร้าเมียสิโดนๆจักหน่อยในเฮียยกมาล่ะ ผู้ลูกชายอยากแล้วบัดนี้
เกี่ยว
เพราะว่าบ่แม่นผู้อื่นนั่นน่ะ
พี่น้องกัน นะคะ เบอร์ไลน์เด้อค่ะ
ลูกชายเป็นจั่งซั้น
ถ้าอยากซอยค่าน้ำค่าไฟแม่ไพจะได้มีกำลังใจฝันนะคะเพิ่นก็หาเช้ากินค่ำนะคะ รับจ้างเสียหญ้ามันนะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์นนทิยาสีรอดนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ ไม่มีการว่าวัดเครื่องนึงกรรมการเครื่องนึงบ่มีนะคะ
เอา
ถึงมือแน่นอน
เว้านำแม่ติลูกหล่ะ
บ่นะคะ พิจารณาเบิ่งนะคะเพิ่นฝันน้อยๆฝันว่าผู้ชายผู้เก่าก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นผีนาหรือเปล่าเพิ่นบอกว่ามาให้หลายงวดแล้วให้แล้วคือบ่เอานะคะ เพิ่นให้529นะคะ เลขออก52นะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็มาศูนย์ให้แล้วก็ถือมีดปะโต้มานำนนทิยาก็เลยตี 06หรือ 09นะ
คันมันบ่ 52มันสิออก92เด้งวดออกแล้วนี่ แม่น
คะ
ก็นึ่งใจนี่
บ่ค่ะ
คันบ่ออก52มันสิออก92
แม่จำได้บ่อัน เลขงวดนั่นที่ว่าอันเพิ่นมาให้อัน เพิ่นให้งวดนั่นที่โตบ่ทันออกอันไหมที่990นั่นไหม หนูเลยมาสัมภาษณ์ต่อคลิปหนูเลยว่าให้แม่เลยว่าให้ตามที่บ่ทันออก
เออ
มันเลยมาออก09อีหลีนั่นแหละ
นั่นแหล้วก็จั่งซั้นแหล้ว
แล้วนี่เพิ่น
มันก็เข้าเบิดทุกแนวเด้
อันนี้มันก็บ่เหลือนี่บ่
นั่นล่ะ
11นี่บ่59คือจั่งใด ออกแล้วไหม
มันก็ออกแล้ว
โอ้ ก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่ามันออก52 นะที่บ่ทันออกคือ59กับ11เด้อพี่น้อง
มัด แม่น มันขึ้นที่แรก 559 เนาะเอ้า59แล้วเนาะว่ะ
กับ 29 ก็บ่รู้พิจารณาเบิ่งเดี๋ยวใกล้ๆมื้อจั่งมาตามใหม่นะคะ
จ้า ไปมื้อจั่งตาม
เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นถ้าเพิ่นอยากให้ถือเพิ่นต้องมาบอกอีกเพิ่นจะมาวันพระแม่นบ่แม่
บอกตัว มาวันพระวันศีล คันวันศีลนี่ชอบมาตัวบ่ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งจักมันเป็นจั่งใด แม่ก็เลยสิไปไสกัน
วันนี้วันที่ 3ก็สิมา
พอผู้นี้ไปว่า
ประมาณวันที่8หรือที่9วันพระต่อไปนะ
จ้ะ
คะจังมาคอยติดตามนำกันนะคะ
อืม
นะขอบคุณ FC นะคะ ที่ให้ความไว้วางใจของทางช่องของเฮานะคะ
จ้ะ
ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ ถึงสาถึงเลขถึงคือเก่านะคะ แม่ไพเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นนะคะฝันเข้าแทบทุกงวด แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยซื้อนะคะ เพราะว่าก็หาเช้ากินค่ำค่ะซื้อก็ย้านบ่มี
หาเช้ากินค่ำคันซื้อก็ย้านบ่มีสิกิน
นะคะค่าน้ำค่าไฟนะคะ
หาน้ำเพิ่น
เพิ่นบ่มีนาบ่มีไร่เพิ่นรับจ้าง
รับจ้างกินเสียบมื้อ
นะคะรับจ้างทั่วไปนะคะค่อยมาติดตามนำกันคลิปหน้านะคะ